ให้ซื้อตรงๆถ้าพี่น้องสิลงทุนกับพี่น้องลงทุนตรงๆนะครับเด้อบ่ต้องกลับนะครับเด้อไม่ต้องกลับเพราะว่าแอดมินตัดมาให้แล้วเรียบร้อยครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามสโลแกนครับเมื่อนี้แอดมินสิพาพี่น้องเข้าไปตามโค้งสุดท้ายแอดมินสิมาสรุปพร้อมกับ ให้ตัวซื้อตรงๆครับพี่น้องครับ บอกกล่าวเราซิมให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบครับในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับหวยงวดนี้ออกตรงกับวันจันทร์นะครับเด้อแอดมิน สิมาสรุปทุกคณาจารย์ให้พี่น้องได้เบิ่งอีกหนึ่งรอบเป็นรอบสุดท้ายพร้อมกับแอดมินได้แกะตัดตัวดับให้แล้วเรียบร้อย ให้พี่น้องเฮาเอาไปเป็นตัวเด่นตัวซื้อพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ กับสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามารับชมขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินหน่อยได้ดีเสมอมาครับ วันนี้ การลงทุนมีความเสี่ยง พิจารณาเงินทองหายากครับพายุแห่งเขาภาคเหนือภาคอีสานเริ่มอวมอรไทย ส่งกำลังใจให้พี่น้องเฮาคน ไทย ด้วยกันครับโดยความเป็นห่วงเป็นใยจากแอดมินเพจเงินเทวดาพารวย สิมีตัวใดแน่เอาไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นกันด้วยคุณแม่สมหวังลอตเตอรี่แอดมินไปถ่ายทำอยู่ แต่แอดมินบ่ได้ลงคลิปให้นะครับเด้อเพราะว่าคุณแม่บ่ได้ให้ตูจับคู่มาแอดมินก็เลยบ่ แอดมินก็เลยบ่ลงให้พี่น้อง เป็นคลิปให้เบิ่งครับแต่แอดมินมาเริ่มต้นด้วยคุณแม่สมหวังลอตเตอรี่วันนี้คุณแม่สมหวังลอตเตอรี่ให้เด่นมาแปดและห้าครับวิ่งรูดแปดและห้าคุณแม่สมหวังบ่ได้จับคู่ให้นะครับเด้อแอดมินก็เลยบ่ได้ลงคลิปแอดมินก็เลยเอามาลง ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งก่อนหมู่ก่อนพวกครับนี่ครับคุณแม่สมหวังลอตเตอรี่ที่พี่น้องถามหานะครับเด้อให้พี่น้องไปจับคู่เอาคุณแม่ให้เด่นห้าและแปดมา ตามกันต่อครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับไปกันต่อหวยแอดมินเงินเทวดาพารวยครับหวยแอดมินเองครับงวดนี้หวยแอดมินเด่นหนึ่งและเก้าบนและล่างแอดมินจับคู่ให้ครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกตัวเน้นๆก็คือหนึ่งห้ากับหนึ่ง หกนะครับเด้อเก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า หกตัวเน้นๆก็คือเก้า หนึ่งและเก เก้าหก ทีเด็ดไฮไลท์ครับไฮไลท์เหลือเกินครับพี่น้องครับเป็นไฮไลท์ ดับสี่ล่างลดต้นทุนครับสูตรแอดมินไม่มีสี่ ห้าสูตรหกสูตรตรงกันเบิดครับไม่มีสี่ล่างหลักสิบและหลักหน่วย นี่นะครับโตพิจารณาเด้อครับเด้อโตพิจารณาครับแคปหน้าจอครับพี่น้องครับไปกันต่อเลยครับ ตามต่อกันด้วยหวยอนาคราชครับพี่น้องครับหวยอนาคราช หวยอนาคราชงวดนี้ฟันเด่นมาสามและสองนะครับเด้อสามและสอง ท่านอนาคราชจับคู่มาให้ครับหนึ่ง สาม เก้า สาม เก้า สาม หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง สามเป็นตุกกับพร้อมครับ และอีกชุดหนึ่งครับพี่น้องครับหนึ่ง สอง สาม สอง สาม สาม สองและหนึ่ง สอง สอง หนึ่งครับงวดที่สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดงวดหลุดหกงวดครับพี่น้องครับนี่คือหวยท่านอาจารย์อนาคราชแคปหน้าจอครับพี่น้องครับแคปหน้าจอ ต่อกันไปเลยครับ ตามกันด้วยหวยพระอาจารย์วัดป่าหวยจดหมายหน่อยมาแล้วครับพี่น้องครับหวยจดหมายน้อยแอดมินอยากให้พี่น้องเฮาพิจารณาเด้องวดนี้พิจารณาเอาได้หลายเด้อครับงวดบางหันนี่เขาเก้าสี่ตรงตรง ถือกันเยอะคนกันหลายครับพายุเข่าขนาดพายุเข่าตอนแอดมินเดินทางไปพายุเข่าคนกันหลายหลายครับพี่น้องครับงวดนี้ท่านอาจารย์ไหมาเด่นเก้าและหกครับเด่นเก้าและหก ท่านอาจารย์ สามตัวสองเม็ดมาให้ครับสาม หก เก้าและสาม หก หนึ่งครับพี่น้องครับสาม หก เก้าและสาม หก หนึ่งแอดมินมาขยายความให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งครับหก เก้า หก หนึ่งและสาม หกโตกันนะครับเด้อพี่น้องครับโตกันครับสาม เก้า หนึ่ง เก้าและสาม หนึ่งครับเอาไปพิจารณาเด้อครับเด้อหวยพระอาจารย์วัดป่า ทีเด็ดครับพี่น้องครับ ทีเด็ดเลย แคปหน้าจอครับพี่น้องครับแคปหน้าจอต่อกันไปเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับหวยพ่อช้าง ถูกมากกว่าผิดซากันเบิดบ้านครับแต่งวดที่ผ่านมาบ่ถึกเด้อครับเด้อเพราะว่าแอดมินสิบอกพี่น้องเฮาเสมอเสมอครับว่าหวยพ่อช้างถ้าออกนอกสถานที่มักสิบ่แม่นแต่ถ้าอยู่ในสถานที่แอดมินยังมั่นใจว่าหวยพ่อช้าง แม่นมากๆครับโดยเฉพาะเลขนำครับพี่น้องครับเลขนำครับสี่และศูนย์ สี่และศูนย์นะครับเด้อสี่และศูนย์บนและล่างพอสร้างจับคู่มาให้ครับพี่น้องครับสี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สามและสี่ เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้าและศูนย์ เจ็ด โตเน้นๆสี่ ชุดสำหรับคนทุนน้อยครับพี่น้องครับนี่ครับ โตเน้นๆ ที่แอดมินแต้มสีให้นี่คือโตเน้นของพ่อสร้างครับพี่น้องครับแปดชุดเหมือนเดิมหวยพ่อช้างสร้างกันเบิดบานถูกมากกว่าผิดครับพี่น้องครับแอดมินชอบมากๆครับศูนย์สอง ศูนย์สองและศูนย์เจ็ดแอดมินชอบครับพี่น้องครับพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อพิจารณาเอาครับพี่น้องครับ แคปหน้าจอครับพี่น้องครับแคปหน้าจอต่อกันไปเลย นี่ครับต่อกันด้วยหวยเจ๊ใหญ่จากราชกระบังหวยเจ๊ใหญ่ราชกระบังครับพี่น้องครับเจ๊ใหญ่ราชกระบังงวดนี้เป็นงวดที่สามเจ๊ใหญ่ให้มาวินบนครับวินบน สี่ตัวมาครบสามตัวบน เจ๊ใหญ่บอกว่ามีเจ็ดมีแปดมีศูนย์มีสามมีเจ็ดมีแปดมีศูนย์มีสามวินบนครับวินบนครับ คำว่าวินพี่น้องเฮาสิเข้าใจเนาะครับเนาะ วิ่งบนครับพี่น้องครับเจ๊ใหญ่ให้มาแปดและเจ็ดครับวิ่งบนนะครับเด้อแปดและเจ็ด เจ๊ใหญ่ราชกระบังครับพี่น้องครับให้มาสามตัวบนครับสามตัวบนสี่ชุดครับพี่น้องครับ เก้า เจ็ด สาม เก้า เจ็ด แปด สาม เจ็ด เก้าและสาม แปด แปด สาม แปด แปด นี่ครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาด้วยครับเด้อ สองตัวบนครับพี่น้องครับสองตัวบนเจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดแปดและแปดเก้าฟันเน้นๆครับพี่น้องครับ เจย้ำมาเลยว่าเจ็ดสาม ตัวเด่นมากๆครับพี่น้องครับเจ็ดสามตัวเด่นมากๆนี่ครับพี่น้องครับเฉพาะบนนะครับเด้อเฉพาะบนครับเจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดแปด แปดเก้าและเจ็ดสามครับพี่น้องครับเฉพาะสองตัวบนครับส่วนล่างครับพี่น้องครับล่างครับพี่น้องครับล่าง เด่นล่างเจ็ดและหนึ่งเด่นล่างเจ็ดและหนึ่ง เจจับคู่ให้ครับเจ็ดหนึ่ง หกหนึ่ง สองหนึ่งและเก้าหนึ่งโตที่แต้มสีไห่นี่คือโตเด่นของเจราชกระบังครับนี่ครับ เจ็ดหนึ่งและหกหนึ่งนี่ครับสองหนึ่งและเก้าหนึ่งเป็นโตกันถ้าพี่น้องมากก็อย่าถิ่มจะปาเป็นเด็ดขาดครับเจ๊ใหญ่ราชกระบัง ทีเด็ดไฮไลท์ครับพี่น้องครับดับบนหนึ่งงวดนี้งวดก่อนนี่ก็ดับเอาอยู่ครับทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ดับบนหนึ่งดับล่างแปดดับบนหนึ่งดับล่างแปดครับพี่น้องครับให้พี่น้องเฮ้าใส่ดุลพินิจวิจารณ์ในการรับชมเอาเด้อครับเด้อเบิ่งวิเคราะห์ไต่ตองครับแคปหน้าจอครับพี่น้องครับแคปหน้าจอเจ๊ใหญ่ราชกระบังมาครบสามตัวบนวินเจ็ดแปดศูนย์สาม ต่อกันไปเลยครับ ตามต่อกันด้วยท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไรครับพี่น้องครับนี่ครับทีเด็ดไฮไลท์ล่างครับพี่น้องครับล่างห้ามลงทุนห้ามลงทุนนะครับเด้อฟังดีๆครับบางคนพี่น้องที่ เอฟ ซี ใหม่ที่เขามาเบิง เพิ่นก็ถามว่า ยี่สิบเอ็ดงวดเข้าทุกงวดไหมเพิ่นก็ถามนะครับแอดมินก็ถึงพยายามย้ำให้พี่น้องเฮาเสมอเสมอครับว่าห้ามลงทุนคือห้ามซื้อ คือเป็นเลขดับนั่นแหละครับพี่น้องครับ ถือว่าเป็นเลขดับครับพี่น้องครับเอามาเริ่มต้นกันเลยครับ ล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวตัวกลับไม่เกี่ยวครับเจ็ดสองศูนย์เจ็ด หกเก้าเจ็ดสี่ แปดห้าหกสาม แปดสามสองเก้า หนึ่งแปดสี่หนึ่ง สามศูนย์และห้าสอง สิบสองชุดเหมือนเดิมห้ามลงทุนห้ามซื้อห้ามลงทุนเป็นหวยดับครับงวดที่ยี่สิบเอ็ดท่านอาจารย์จะเอาอยู่อีกไหมถ้าท่านอาจารย์เอาอยู่ก็ลดต้นทุนพี่น้องเฮาได้บักอย่างหลายล่ะครับพี่น้องครับ แอดมินถึงมั่นใจว่าถึงเบาเสมอเสมอว่า ท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไร number one ของช่องครับ แอดมินก็ยังมั่นใจมากๆว่าท่านอาจารย์จะเอาอยู่เหมือนเดิมถ้ามีในจำนวนสิบสองชุดนี้ให้พี่น้องหลีกเลี่ยงเด้อครับเด้อถ้าหลีกเลี่ยงบ่ได้แล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาครับ แคปหน้าจอครับพี่น้องครับแคปหน้าจอต่อกันไปเลยครับ ต่อกันไปด้วยหวยผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีหวยผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีตั้งแต่แอดมินเปิดช่องมาครับ บน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยังเอาอยู่ครับเพราะว่าตั้งแต่เปิดช่องมามีหลุดแค่สองงวดเท่านั้นมีหลุดแค่สองงวดเท่านั้นครับงวดนี้ท่านอาจารย์สิเอาอยู่อีกบอหวยห้ามซื้อบน ห้ามซื้อบนเริ่มต้นกันด้วยเจ็ดหก หกเจ็ด แปดห้า ห้าแปด เก้าสี่ สี่เก้า ศูนย์สาม สามศูนย์ หนึ่งสองและสองหนึ่งห้ามซื้อบนสิบชุดนี้ห้ามซื้อบนแต่ล่างซื้อได้ ล่างซื้อได้เด้อครับเด้อ ให้เอาไปเปรียบเทียบกับท่านอาจารย์อ๋อไม่เชื่อไม่เป็นไรครับเอาไปตัดเอาไป ให้พี่น้องแคปหน้าจอเอาไปเบิงเอาไปวิเคราะห์เอาครับ แคปหน้าจอครับพี่น้องครับแคปหน้าจอ หวยผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีสิบชุด สิบชุดครับห้ามซื้อบนครับเฉพาะบนนะครับเด้อต่อกันไปเลยครับ ต่อกันไปด้วยหวยผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีห้ามซื้อล่างครับพี่น้องครับห้ามซื้อล่างบางหันนี่แอดมินบอกบนไปแล้วตัวนี้ล่างนะครับเด้อห้ามซื้อล่างครับพี่น้องครับ ห้ามซื้อล่างล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวงวดนี้เป็นงวดที่สี่ของสูตรใหม่ทั้งท่านอาจารย์ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีครับเป็นสูตรใหม่งวดที่สี่ สามงวดที่ผ่านมาเอาอยู่ครับงวดนี้งวดที่สี่สิเอาอยู่อีกบอเอามาเริ่มต้นกันเลยครับพี่น้องครับแปด สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สาม แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ เก้าและเก้า สี่ครับนี่ครับพี่น้องครับสิบชุดเหมือนเดิมสิบชุดเหมือนเดิมห้ามซื้อล่าง บนซื้อได้ครับพี่น้องครับบนซื้อได้แต่ล่างห้ามซื้อครับ นี่ครับพิจารณาเอาเด้อครับเด้อแอดมินรวบรวมมาให้พี่น้องเฮาได้ลดต้นทุนได้ดีเท่าใดแห่งดีครับเพราะว่าเงินทองหายากเหลือเกินแอดมินถึง พยายามหา ท่านอาจารย์สูตรคำนวณที่ลดต้นทุนได้มากที่สุด แอดมินกะดีใจนำครับ เพราะว่าซุมือนี้ เงินทองหายากพี่น้องครับหายากเหลือเกินแอดมินเป็นหยังจังย้ำให้เสมอเสมอบ่ย้ำจังไดล่ะพี่น้องครับเงินออกแต่ละมือมือละสามร้อย สี่ร้อยเงินเข้าแทบเสียว่าบ่มีเลยแต่พี่น้องพิจารณาเอาเด้อครับเด้อถ้าพี่น้องคิดว่าสับสน งวดนี้ บ่ซื้อดอกก็ดีครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องอดบ่ได้ก็หาลอตเตอรี่ไว้ติดกระเป๋าไว้ บัดหาบุญพลาเทวดาเพิ่นอยู่ใส่ครับเกิดถึงรางวัลที่หนึ่งแบบฟุกๆกะเป็นไปได้ครับพี่น้องครับแคปหน้าจอครับแคปหน้าจอต่อกันไปเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ หวยลดต้นทุนเหมือนกันครับพี่น้องครับห้ามลงทุน ที่พี่น้องเรียกร้องมาเยอะเหลือเกินครับถามหามาเยอะเหลือเกินท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไรบนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยวตัวกลับไม่เกี่ยวฟังเลยครับเด้อห้ามลงทุนบนห้ามลงทุนบนครับ วังหันนี้แอดมินลงล่างไปให้แล้วเรียบร้อยห้ามลงทุนบนครับนี่ครับทีเด็ดไฮไลท์คือ number one ของช่องครับท่านอาจารย์อ๋อไม่เชื่อไม่เป็นไรเริ่มต้นกันเลยครับพี่น้องครับเริ่มต้นกันด้วย เก้า ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด แปด สี่ สอง ศูนย์ สี่ สอง เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง แปด หก หก สี่ ห้า สาม และ เจ็ด ห้า งวดที่ ยี่สิบบน เอาอยู่มาแล้ว สิบเก้า งวดครับพี่น้องครับเอาอยู่มาแล้ว สิบเก้า งวด งวดนี้ สิบสอง ชุดเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ สิบสอง ชุดเหมือนเดิมท่านอาจารย์อ๋อไม่เชื่อไม่เป็นไรที่พี่น้องเฮาถามหามาเยอะเหลือเกินลดต้นทุนได้ ดีจริงๆสุดยอด number one ของช่องครับพี่น้องครับสิบสองชุดเหมือนเดิม นี่ครับพี่น้องครับ ถามว่าข่อยบ่เข้าใจแอดมินเข้าใจครับแอดมินฟังการทาฟังการอธิบายของแอดมินพี่น้องสิเข้าใจทันทีถามว่าเก้าห้าซื้อได้ไหมบนซื้อบ่ได้ครับซื้อหาเก้าซื้อได้ครับพี่น้องครับถามว่าหนึ่งเก้าซื้อบนได้บ่ซื้อบ่ได้ครับพี่น้องครับซื้อบ่ได้ซื้อเก้าหนึ่งได้ ถามว่าซื้อเก้าเจ็ดบนได้บ่แอดมินซื้อบ่ได้ครับแต่ซื้อเจ็ดเก้าได้เข้าใจเนาะครับเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นสิบสองชุดนี้บนอย่างเดียวล่างไม่เกี่ยว ในจำนวนสิบสองชุดนี้ถ้าจะมาออกล่างถือว่าไม่ผิดครับพี่น้องครับถ้าสิมาออกล่างถือว่าบ่ผิดเด้อครับเด้อพอหยังเพราะว่าท่านอาจารย์บอกว่าให้บนให้หลีกเลี่ยงบน ให้หลีกเลี่ยงบนอย่างเดียวนี่ครับดังมากๆเลยครับนี่ครับดังสุดๆครับเจ็ดห้าห้าเจ็ดดังสุดๆดีแล้วครับงวดนี้เลขดังเฮาบ่ได้ซื้อดีแล้วครับหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงเด้อครับเด้อเพราะว่า ท่านอาจารย์เอาอยู่มาแล้วสิบเก้างวดพี่น้องสิได้มาจากไสก็ตามแต่พี่น้องสิได้เลขฝันหรือไปได้มาจากช่อง YouTube ต่างๆหรือไปได้มาจากคลิปเลี้ยวต่างๆหรือพี่น้อง สิไปได้มาจาก ไปการไปจุดธูปหรือเล็กน้อยบอกถ้าตรงในจำนวนที่ สิบสองชุดนี้ก็ให้พี่น้องหลีกเลี่ยงเอาเด้อครับเด้อถ้าตรงในจำนวนสิบสองชุดนี้ก็ให้พี่พี่น้องหลีกเลี่ยงเอาจากพี่น้องสิลงทุนตัวละ สองถึงสามร้อย บาทให้พี่น้องลดต้นทุนลงมาซื้อตัวละยี่สิบบาทบ่เกินห้าสิบบาทก็พอเด้อครับเด้อเพราะว่าถ้ามันออกมามันก็บ่ได้เสียใจมากมาย ก็อย่าบอกก็อย่า โทษแอดมินเด้อเพราะสิว่าโอ้ยถ้าหวยแอดมินบ่ว่าดับบนนี่ค่อยทุ่มไปแล้วอย่าเว้าจังซั่นเด้อครับเด้อเพราะว่าสูตรคำนวณแต่ละสูตร ถูกคณาจารย์ให้แนวทางมา ถือว่าซอยพี่น้องเฮา save ต้นทุนถ้ามันออกมาจริงๆกะถือว่าดวงเฮา บ่มีเอาก็แล้วกันเด้อครับเด้อ นี่ครับพี่น้องครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคณาจารย์แอดมิน เอารวบรวมมาสรุปโค้งสุดท้ายให้พี่น้องเฮาได้พิจารณาครับ เอาไปวิเคราะห์ไต่ตรองก่อนพี่น้องเฮาสิลงทุนก่อนพี่น้องเฮาสิตัดสินใจ ในการ เงินออกจากกระเป๋าแต่ละครั้ง วิเคราะห์ไต่ตรองคิดหลายๆครับพี่น้องครับคิดเยอะๆถ้ามีเวลา ให้แคปหน้าจอแต่ละคลิปของแอดมินเอาไปกางออก เอาไปกางออกครับโดยเฉพาะท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไรกับท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีครับเอาไปกางออกเอาเป็นตัวตั้ง พี่น้องสิได้มาจากไสก็ตามแต่เอาในจำนวนที่ คลิปของแอดมินคณาจารย์ของแอดมินนี่เอาไปตัดครับเอาไปตัด ทั้งนี้ทั้งนั้นครับพี่น้องย่านพี่น้องบ่มีเวลาแอดมินตัดออกมาให้แล้วเรียบร้อยครับพี่น้องครับ หวยโตสิให้พี่น้องซื้อในงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับแอดมินตัดให้โค้งสุดท้ายสรุปโค้งสุดท้ายตัดมาให้พี่น้องเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ พี่น้องอย่าไปเสืออีหยังให้มากมายเด้อครับเด้อนี่แหละครับพี่น้องครับทั้งนี้ทั้งนั้นหวยร้อยตัวทั้งบนทั้งล่างแอดมินตัดออกมาให้แล้วเรียบร้อยให้ซื้อตรงๆถ้าพี่น้องสิลงทุนกะพี่น้องลงทุนตรงๆนะครับเด้อบ่ต้องกลับนะครับเด้อไม่ต้องกลับเพราะว่าแอดมินตัดมาให้แล้วเรียบร้อยครับ บนยี่สิบสองชุดตรงๆถ้าพี่น้องซื้อตัวละห้าบาทกะ สิบ่ลงทุนหลายหรอกครับพี่น้องครับสิบ่ลงทุนหลายครับ นี่ครับยี่สิบสองชุดตรงๆถ้าคณาจารย์ถูกคณาจารย์ที่แอดมินรวบรวมหามาได้ ถ้า ดับเอาอยู่กะสิออกในจำนวนนี้แหละครับตรงๆบนงวดนี้ตัดออกมาได้ยี่สิบสองชุดเรามาเริ่มต้นกันเลยครับพี่น้องครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด สาม สอง สาม ห้า สาม แปด สาม เก้า สี่ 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 แปด ห้า ศูนย์ ห้า สี่ หก ศูนย์ หก สอง หก ห้า เจ็ด สอง แปด ศูนย์ แปด สาม เก้า ศูนย์ และ เก้า สาม ครับพี่น้องครับถามว่าเจ้ามักตัวใดแอดมินแอดมินที่เด่นเด่นเด่นมากที่สุดที่ในที่เจ้าชอบนี่ครับตัวแต้มสีนี่ครับ ตัวแต้มสีนี่ครับพี่น้องครับที่แอดมินชอบตัวแต้มสีนี่ครับจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนี่ครับ ม้วนที่โบแต้มสีก็จะถิ่มยาป่าไปเด็ดขาดเด้อครับเด้อซื้อตรงๆเฉพาะบนล่องเบิงพี่น้องครับลองเบิงครับตัวละห้าบาทสิบบาทลองเบิงเด้อครับเด้อถ้าบ่ถือก็อย่าว่ากันครับถ้าบ่ถือกะคณาจารย์ทุกคณาจารย์ที่แอดมินรวบรวมมามาตัดออกแล้วสีเหลือ บนตรงตรงไม่ต้องกลับยี่สิบสองชุดส่วนล่างครับพี่น้องครับล่างตรงตรง ล่างตรงตรงสิบสามชุดครับพี่น้องครับล่างตรงตรงตัดออกมาแล้ว จากหวยร้อยตัวตัดออกมาแล้วเหลือแค่สิบสามชุดเบิ่งว่า ทุกคณาจารย์ที่เพิ่นให้ดับมาเพิ่นสิเอาอยู่บ่ถ้าเพิ่นเอาอยู่ก็สิออกตามนี่แหละครับพี่น้องครับตรงตรงครับก็สิออกตามนี่แหละครับตรงตรงเอามาเริ่มต้นกันด้วยครับพี่น้องครับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก หก สอง หก ห้า เจ็ดเก้า แปดหก เก้าห้า และ เก้าเจ็ด ครับพี่น้องครับ นี่ครับแต่ว่าเก้าเจ็ด เจ็ดเก้านี่คาดการว่าสิซื้อบ่ได้ละครับล่างเพราะว่าเฉพาะลอตเตอรี่ก็หาบ่ได้ละครับดังเป็นฟ้าแตกเลยครับพี่น้องครับ ดังฟ้าแตกแอดมินนึกว่ามันสิแอดมินนึกว่ามันสิตัดดับไม่ตัดดับครับพี่น้องครับแต่แอดมินก็บ่ชอบหรอกเป็นหยังแอดมินถึงบ่ชอบบ่ชอบเพราะหยังแอดมินบ่ชอบเลขดังครับพี่น้องครับแอดมินไม่ชอบเลขดังเพราะว่าสองปีมาแล้วอันประจำครับพี่น้องครับอันมาแล้วสองปีแล้วครับพี่น้องครับแต่ถามว่าแอดมินจะมักตัวใดแอดมินมักตัวนี้ครับ มักตัวนี้ครับพี่น้องครับชอบตัวนี้มากมากแอดมินชอบหนึ่งเจ็ดมากมากครับพี่น้องครับ ชอบหนึ่งเจ็ดชอบห้าหนึ่งชอบหกสองชอบแปดหกชอบเก้าห้าครับพี่น้องครับนี่ครับ เบิงบอครับพี่น้องครับพิจารณาเบิงบอนี่ สองหนึ่งนี่ตรงกับเจ๊ใหญ่ราชกระบังเลยครับพี่น้องครับสองหนึ่งนี่ตรงกับเจ๊ใหญ่ราชกระบังพร้อมกับท่าน พระอาจารย์วัดป่านี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่สองหนึ่งนี่ครับตรงกับพระอาจารย์วัดป่าเลยครับนี่ครับ ตรงๆนะครับเด้อสิบสามชุดตรงๆล่าง ล่างครับอย่าไปซื้อบนนะครับเด้อเพราะว่าแอดมินตัดออกมาให้แล้วเรียบร้อยห้ามซื้อบนแต่นี่ตรงกับบนครับ นี่ครับตรงกับบนครับพี่น้องครับตรงกับหวยบน หกสองนี่ครับลองเบิ่งเน่นะครับเด้อลองเบิ่งเน่ นี่ครับตรงกับหวยบนเลยครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งบอครับนี่ครับ นี่ครับสามห้าบน แต่ห้าสามซื้อไม่ได้แต่ห้าสามมาซื้อล่างได้พี่น้องครับพี่น้องเข้าใจแอดมินเนาะครับเนาะเข้าใจแอดมินบ่ครับ ถ้าทุกคณาจารย์เอาอยู่กสิออกนี่แหละครับออกตามที่แอดมินว่านี่ครับ ตามที่แอดมินตัดออกมาหวยร้อยตัวตัดออกมาบนได้ยี่สิบสองชุดล่างได้สิบสามชุดครับพี่น้องครับให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อเบิ่งวิเคราะห์ไต่ตองก่อนพี่น้องเฮาสิลงทุนก่อนพี่น้องเฮาสิตัดสินใจ นี่ครับถ้าพี่น้องบ่มีเวลาพี่น้องก็เอาตัวนี้ไปลงทุนเบิ่งนะครับเด้อถามว่าหลายบ่ ก็ถือว่าบ่หลายครับเลข หวยร้อยตัวจะเหลือบนยี่สิบสองชุดตรงๆล่างสิบสามชุดตรงๆเท่านั้น กราบขอบคุญขอบคุณพี่น้องเฮาที่กดไลค์กดแชร์กับพี่น้องกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาที่เขามารับชม กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาที่เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินน้อยได้ดีเสมอมา เบิ่งวิเคราะห์ไต่ตองก่อนพี่น้องเฮาสิลงทุนก่อนพี่น้องเฮาสิตัดสินใจ ทุกครั้ง ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปที่แอดมินลง หวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายก็หน่อยครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่น นึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนา ลำลำได้รวย เงินไหลกองทองไหลมา คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ